City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า All New Ford Everest ค่ะ 2.0 นะคะ BI Turbo นะคะ ตัวขับ 4 นะคะ Titanium Plus ค่ะ ปี 2022.2023 นะคะ มาในราคาโปรโมชั่นค่ะ เพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวฟอร์ดนะคะ Everest ตัว Next Gen แล้วนะคะ ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นสไตล์รังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะคะ ตัวไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า LED เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเขามีให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวยางเป็นยางกูดเยียร์ปี 2022 นะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวแม็กเป็นขอบ 20 นะคะ ออกโรงงานนะคะ ก็ แม็กนะคะเข้ากับตัวกระจังหน้ามากนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องนะคะ มองข้างให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว เซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือนด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนออกนอกเลนเนาะ ในส่วนของที่จะเปิดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับ smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในนะคะสำหรับตัวภายในเขาเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เริ่มกันจากที่กระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้า 4 บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ทางด้านของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ ตัวเกียร์เขาเป็นแบบออโต้นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวขับ 4 ก็จะมีเกียร์ 4 ให้นะคะ แล้วก็มีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดค่ะ รวมไปถึงช่องสำหรับ ใส่แก้วกาแฟต่างๆ ให้ 2 ช่องด้วยกันนะคะ ด้านบนก็ จะเป็น ตัวเปิดปิดสลูปนะคะสำหรับคันนี้มีสลูปให้ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ตัวขับ4นะคะ มาพร้อมกับสลูปนะคะ ลูกค้าตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ แล้วก็ออปชั่นจะเต็มนะคะสำหรับตัว Ford Everest นะคะ ตัว ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ มีตัวที่ชาร์จแบตนะคะ ให้สำหรับผู้โดยสารนะคะ แล้วก็มีตัวแอร์แยกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หานะคะ รถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ หรือไว้เที่ยวสงกรานต์นี้นะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาถึงแต่ว่าสภาพที่ได้มาคือสวยมากๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะเขาก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะ แล้วก็ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัวกล้องเขามี 360 องศาอยู่แล้วเนาะตัวฝาท้ายก็จะเป็น เปิดปิดนะคะแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะสำหรับตัว รถครอบครัวแบบนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับซันรูฟบานใหญ่นะ แล้วก็เพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะแอร์เรามีให้รอบคันค่ะสำหรับตัวฟอร์ดนะคะ ตัวเบาะเขาจะเป็น7ที่นั่งนะคะ แต่ว่าสามารถพับระนาบไปได้เลยนะคะ พับนอนไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ไปแคมปิ้งก็สะดวกสบายนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ได้เป็นตัวเครื่อง 2.0 VI Turbo นะคะ ตัวนี้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ภายในนะคะสะอาดสะอ้านตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ เป็น เบาะหนังนะคะแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ก็ รถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าและที่สำคัญคือ สวยมากๆนะคะสำหรับตัว Ford Everest Next Gen คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถนัดดูรถหน้างานค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ